อ๋อมันคือแก๊งไอ้นี่เว้ยแก๊งที่มาแบบว่าเป็นน้องไอ้ตอสมั้ง
สายสี่นะครับใช่ไหม
ใช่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 เพราะว่าเห็นแบบตอสมาเข้ามาห้ามไง เขาจะตีกันอะไรประมาณนี้แต่สายฟ้าไม่ยอมไง ประมาณแบบว่าเหมือนโดนโดนเยอะอะโดนเยอะจนทนไม่ไหวอะไรประมาณนั้น ทำสี่ผมว่าปล่อยไปนั่นแหละ ผัดมาม่าอ้วนเปล่าวะทุกคน ไม่เป็นไรหิว อ้วนช่างแม่งกัน นานๆกินที
เอ
ได้
สองห่อเอง
โอ้โหมันเป็นตำรวจมาอุ้มสาวกันแล้ว
ใส่ชุดธรรมดาเมื่อกี้
ธรรมดา ธรรมดาเลย
ใช่ละ ซ่อมอีกละ
อะไรอ่ะ
หาที่ซ่อมมา แจ็คผู้ ขับรถแล้วก็หาที่ซ่อมไปวัน
โอ้โห อะไรอ่ะ
แต่จริงนะจริงนะกูมาทุกครั้งอ่ะอยู่เนี่ยไม่ก็ข้างบนอ่ะ
ใช่ ถ้าถ้าสังเกตแจ็คก็เป็นอย่างเงี้ยมันชอบแบบขับรถแล้วก็แบบเออจะที่ซ่อมซ่อม แต่ละวัน ล้างรถ
ล้างรถนี่
ซ่อมร้าน แจ็คซ่อมร้านฉายา
มัน burn เวลาดีใช่ป่ะมันแบบมัน burn เวลาดีอ่ะเพื่อน burn แบบทีสองนาทีสามนาทีห้านาทีอ่ะ
เอาพี่รีโหลดหน่อยดิ
กูก็สลบ
อะไรซ่อมผิดอะไรพี่ซ่อมผิดอะไรอ่ะ
ไม่ได้ผิด
ก็เติมน้ำมันด้วยไงจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเติมน้ำมันไง
เออก็เป็นสไตล์มึงไง
รถจะพังแค่ไหนก็ต้องมาร้านเนี่ย
ใช่ ต้องร้านเท่านั้น โอเค
เฮ้ยขยะเหี้ย หล่นคุยเลยวะไอสัตว์
หัวสูงเกินไอ้เหี้ยเนี่ย
อ่าโอเค
เอา
โอ้
มึงจะรีบไปไหนล่ะไอ้ตามึงจะรีบไปไหนล่ะ
เป็นเหี้ยอะไร ไอสัตว์ เป็นเหี้ยอะไรสัตว์
ใบแดงแจ็คกี้
ก็เสียเวลาอีกของกูตายแหละ
เหยียบจุกกู้
เป็นที่อะไรอืม
แม้แม้ถ้ามึงจะทำอย่างนี้อยู่
ที่แจ็คมันเดทบายอ่ะ แต่กูตายเอากูตายแล้วเสียเวลาเก่าอีก
แล้วเดี๋ยวถ้าทำอย่างนี้เดี๋ยวจูจูจะเอื้อนแล้วนะเดี๋ยววิกเอนด์ไดฟอร์ยู
อันนี้อันนี้อันนี้จุกทั้งหน่อยดิทั้งหน่อยดิเพื่อน
นี่แหละสาเหตุอ่ะสาเหตุที่พี่ต๊อบไม่มาแฟมอ่ะ
โอ้ยควาย ทุเล่เด้อ
เอาเพื่อนตกเพื่อน
เอาเอาเอา
เอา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 ไอ้เหี้ย มึงให้กูขึ้นก่อนสิไอ้เหี้ยมึงจะรีบไปไหนอ่ะ
โอเค
มาแล้วมาซ้อมแล้วมาซ้อมแล้ว
ว่ามาทำไม แต่มาทำให้รถพังแล้วก็ไปที่ร้าน
เหี้ยทางดีๆก็มีให้ขับได้มาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ใกล้แล้วน้ำมันใกล้ได้เติมแล้วพี่ตีน้ำมันใกล้ได้เติมแล้ว
โอเค
เอาจะโชว์
ไม่รู้ว่าทำทำไม
โอเค
โอเค
ทำเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ย
แหมไอ้ยาติดช่องแล้วติดบัง
ไอ้เหี้ยที่ตายด้วยไอ้เหี้ยจุกอ่ะ
สาเหตุอะไรนะ
เราหมอดิไอ้เหี้ย
กูหอบไปมัน
You know that I'm thinking see are you right and จะมาที่อ่าโอเคจะตายอีกรอบอีกคน
ทำอะไรกันอ่ะ
เนี่ยแค่เนี้ยมันมารูเนี้ยมันก็จบ
ง่ายไปไงมันง่ายไปจะ
ไอ้เลยพี่เข้ามาได้ไหมล่ะเข้ามารับไง
มันง่ายไป
เข้าไป
โอ้พี่
รับ
อันนี้อย่างง่ายเลยพี่ตำรวจตามอย่างชิวอ่ะ
ไม่ไม่ไอสาเหตุที่อะไรนี่คืออะไรวะสาเหตุอะอะไรคือสาเหตุวะ
นี่แหละ
ไม่เข้าใจอ่ะอันนี้กูยังไม่เข้าใจคือที่อะไรอ่ะ
นี่แหละสาเหตุทำไมตอติไม่มาแฟม
อ่าแล้วทำไมอ่ะสาเหตุคืออะไรอ่ะและสาเหตุคืออะไรทำไมตอน
นี่แหละคือเหตุก็มาตามไอ้คลิปดราม่าที่มันแบบ เจ เค อะไรก็ไอ้แจ็คอะไรก็ เจ เค อะไรอย่างงี้ไงแล้วก็ทุกคลิปไอ้พวกดราม่าตรงเนี้ยมันก็จะมีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์อ่ะที่พิมพ์อ่ะนี่แหละทำไมนี่แหละสาเหตุที่ตอติไปมาแฟม
ไม่เราเคยเราเราเคยมีเรื่องกับตอติด้วยเหรอเราเคยมีเรื่องกับตอติเหรอ
มีดิ
นี่ดิก็ตอนที่หนักๆไง
จะขึ้นไปยังไง
เฮดไงเดี๋ยวเฮด
นี่ไง
เอาตอติอยู่ในประเทศเหรอ
รถทัวร์ลุงลี
พี่เปาก็อยู่ในประเทศอะ
พี่แจ็คโดนทัวร์ลุงลีไปรอบนึงอ่ะ
เออเหรอ
เออ
จำไม่ได้อ่ะแล้วเราแล้วกูตีด้วยปะแล้วเราตีปะ
ตีแต่ลุงลุงอยู่เป็นตอนนั้น
ตอนนั้นกูทำอะไรอ่ะ
ลุงตีแต่ลุงอยู่เป็น
ตอนนั้นกูทำอะไร
ลุงไม่ค่อยไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ไม่ค่อยเดือดดาล
กูไม่เดือดอยู่แล้วกูไม่ได้เดือดกับใครมานานแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่รู้เหรอกูเหยื่ออยู่เฉยๆกูนานแล้ว
ไอ้จุกไปไหนอ่ะ
โอเคอยากขับซะด้วยนะนรก
ลืมจริง ลืม ผมจำไม่ได้ว่าผมจำได้
อยากขับ
ไอ้เหี้ยจุกทำคุยเลยวะไอ้สัตว์
จำไม่ได้อ่ะ
จุกมาเพื่อน
เอ้ยจะได้ไปไหนไม่ได้
ปั๊ม ยาเนี่ยปั๊มยาปะเนี่ยปั๊มยาปะเนี่ยแต่ประหยัดอีกปะเนี่ยไอ้สัตว์ปั๊มยาด้วย
เหี้ยนอนบ้านไหมเนี่ยนี่นอนบ้านไหมเนี่ยนี่นอนบ้านไหมเนี่ย
มีมีไม่มีเรื่องอยู่
ลีลาดลีลาดลีลาด
พี่รถแดงว่ะพี่รถแดงว่ะ
ใช้กูขอเหรอวะแดงยี่อะไรเนี่ยกูเห็นอยู่เนี่ย
อ๋อจำได้แล้วลุงช่วงนั้นลุงหยุดหยุดเยอะด้วยช่วงนั้นอ่ะ
ตอนที่เขาร้องให้หน้าบ้าน เจ เค แล้วคนใน J หัวร้องไง ท่อนไหนวะ
แต่ฝึกทรงตัวได้พวกมึงอ่ะฝึกทรงตัวได้เยี่ยจุดทรงตัวได้แล้ว
จำไม่ได้เหรอ
กูตัวอยู่เพื่อนกูจะอ้วกไอ้เนี่ยไอ้เหี้ย
ถามมาดิทำไมกูต้องทำอะไรอย่างนี้เนี่ย
เหี้ย อ้วกไอ้เนี่ย
มึงถามไอ้แจ็คบ้างดิแบบ
เนี่ยกูเป็นนักกายกรรมไงตัด เหี้ยมึงมึงขับ
จำไม่ได้ครับผมจำไม่ได้ผมจำไม่ได้
เนี่ย
จำไม่ได้
ได้
อ๋อที่ให้ชักผมจำคร่าวๆว่าที่ให้จักชักคุยไว้แล้วที่เหลืออะไรกันไม่รู้อะ จำไม่ได้ อ๋อจำได้จำคร่าวๆครับจำได้คร่าว
มานะเพื่อน
ปั่นอยู่ เยี่ยเจดูกูปั่นหลุดเลยจูนะโคตรห่า
ๆกลัวลุงจะเป็นอัลไซเมอร์หรอไม่คือมันเป็นข้อดีของผมดีกว่า มันคือข้อดีเว้ยคืออะไรที่แบบว่า ความทรงจำที่มันแบบ อะไรที่มันแบบเป็นดราม่าหรือว่าอะไรอ่ะผมจะลืมไปเลยผมจะไม่ผมจะไม่ ไม่ผมผมถือว่าเป็นข้อดีของผมนะเพราะว่ามันคือข้อดีของสตรีมเมอร์เว้ยผมไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าผมจะเป็นยังไงอ่ะแต่ในณตรงเนี้ยมันคือข้อดีของของผมไง นึกภาพออกปะ มันคือข้อดีของผมอะ แบบเรื่องในเกมอะไรประมาณเนี้ยผมอาจจะไม่ค่อยได้จำหรอกจำจำไม่ค่อยได้เพราะมันมีเยอะมันมีหลายเรื่องราวแต่ว่าชีวิตประจำวันของผมแบบเรื่องครอบครัวอันเนี้ยจำได้หมด แต่อะไรที่มันเป็นแนวแนวเนี้ยผมจะลืมไว้ผมจะลืมเลยอะไรที่แม่งเป็นดราม่าเนี่ย จะลืมจะลืมไปเลย ผมจำไม่ได้ครับผมจำไม่ได้ผมลืมแล้วแหละลืมแล้วแหละมันก็จำได้คร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆครับคร่าวๆแต่จำไม่ได้บทอ่ะเออจำได้ว่าไอ้ชักคุยกับไอ้บอลแต่ที่เหลือไม่รู้แล้วว่าคุยอะไรกันอะไรประมาณนี้นึกภาพออกปะ จำแบบไม่ได้จำแบบรายละเอียดว่าคุยอย่างงู้นอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ย
อีโมหายใจออกเป็นขี้หัวไอ้เนี่ย
จุกมึงกระตากกระตากกับมัน
ไอ้เหี้ยกูโคตรซวยอ่ะกูโคตรซวยตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
มึงมึงอีโมสวดไปดิมึงอีโมสวดไปดิโอเค
กูต้องตายอ่ะเจ๊แค่นั้นอ่ะความตายอ่ะ
มึงก็ตีมึงก็ตีมันอ่ะดิอ่ะ
มันจะภาคอ่ะ ภาคความแค้นอ่ะที่มีให้อ่ะ กับความบ้าคลั่ง
ได้ไหมอาการเนี้ยไอ้แจ็คอะมันจะเป็นตอนไหนหรือป่ะตอนที่มันว่าอยากเลิกอ่ะจะแบบอยากไปนอนอ่ะหรืออยากทำอะไรสักอย่างนึง
เฮ้ยมันมีเกมไอ้นี่น่าเล่นอยู่นะไอ้ตีด็อกเตอร์หมออ่ะ
ตายแล้วเมื่อวานเสียสามร้อยยังเล่นไม่คุ้มเลย
เออ
ไปอีกแล้ว
เกมด็อกเตอร์หมออ่ะด็อกเตอร์อ่ะด็อกเตอร์อ่ะโอ้ ด็อกเตอร์
โอเค
ฮัลโหล
ด็อกเตอร์อะไรอีกอะ
โทรมา
ไม่มันเป็นแบบ hand ไอ hand simulator อะแต่เป็นหมออะเราเป็นหมอ
อ๋อ simulator เหรอ
ใช่แต่เราเป็นหมออะ
อ่ะดีอ่ะดีอ่ะดี
แล้วก็มันมีแบบอีกอันนึงด้วยที่เหมือนผ่านด่านอะเหมือนผ่านด่านที่เป็น
ดี
quest quest อะ
นะฮะให้แบบว่าเคสผ่าตัดหัวใจอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ไม่ไม่มันมีอีกอันนึงต้องเลือกเอาว่าอยากเล่นแบบไหน มันมีสองอัน
อ๋อ ได้เลย
ใช่ผมผมไม่รู้ว่าผมอาจจะไม่ดีมั้งสำหรับคนอื่นที่มองแบบลืมง่ายอะไรประมาณนี้ไม่รู้ดิไอ้เหี้ย ผมมองว่าเกมรัดอะทำให้ผมลืมง่ายเว้ย เกมรัดอะผมว่าเกมรัดอะเป็นเกมที่ทำให้ผมเป็นแบบเนี้ย เพราะว่าเวลาเราเปิด item หรือว่าเปิดกล่องในบ้านอย่างเงี้ยเราเห็นไหมคุณสังเกตป่ะว่าผมจะไม่เห็นของ สมมติหากล่องซ่อมอย่างเงี้ยอะกล่องซ่อมอยู่เนี้ยผมก็จะเลื่อนอย่างเงี้ย เนี่ยเลื่อนอย่างเงี้ย ไม่เห็นวะ ไม่เห็นวะอยู่ไหนวะต้องเพ่งอ่ะคือผมต้องเรียงตั้งแต่ตรงเนี้ย เรียง เรียง เรียงอย่างเงี้ยถึงจะเจออ่ะ
ไม่จบไม่สิ้นไอ้เหี้ยบ้านหรือ หรือลานประลองก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย เดี๋ยวแทงกันบ้างไอ้เหี้ยอะไรกันบ้าง เจ้าของบ้านก็ไม่ห้ามสนับสนุนอีก ชอบจริงๆดูนี่เนี่ยออกมาเนี่ยดูมองไปสุดนู่นเนี่ยดูที่นั่นหนึ่งศพ
อะไรวะ ใครวะ
เนี่ยเดี๋ยวกำลังจะมีหนึ่งศพอีกหลังบ้าน
ไอ้จุกเหรอ ไม่ชุบแล้วกันไอ้เหี้ยเปลืองพวกมึงอ่ะ แต่อยากเล่นกับเอ็มเอ็มเอ็มเคเคต่อเลยนะแม่งกำลังสนุกเลยอ่ะ
อ่าไม่
ไปเล่นไหมเนี่ยไปเล่นไหมเนี่ย
วอเจ็ดไปเมื่อกี้
อยู่ในบ้านครับศพหนึ่งตำรวจไอ้หมอ
โอเคครับอ่าไม่เป็นไรแล้วครับไม่รู้ว่าเขาจะตีผมต่อไหม
ตีครับไม่ตีไม่ตีครับเดี๋ยวเสียเวลาครับ
หมอนี่แหละครับโดน
อืมโอเค เออนั่นแหละมันมันบ้าไง
นี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับวันนี้นะครับวันนี้นะครับเขาอยากลาตลองครับวันนี้คนหมอนี่ด้วยนี่ด้วยกันนี่ด้วย
เอา
บอกครับ
มีศพใหม่ไปแล้วเหรอ
เอาแล้วมึงจะแทงหมอนะเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์
ไอ้เซิร์ฟเดี๋ยวมึงโดนด้วยนะเดี๋ยวมึงโดนด้วยนะมันมึงก็มันก็ไม่เอานะ
ไม่ ไม่ผม
กูต้องถืออาวุธ
ลุ
เตรียมตัวไว้ก่อนเลยเนี่ย
ลุงก็ท้าไฟผมแล้วไอ้เงี้ย ควงไปหนึ่งที
ไอ้เซิร์ฟกูไปแล้วนะไอ้เหี้ยมันมาแล้วนะ
แล้วแล้วจะไปสู้กับมาตรงมาตาสบาย หมอครับลงมาเลยครับลงมาเลยลงมาเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยวไม่ได้ชุบครับลงเลยครับหมอ
โอ้โหนี่ไงไอ้สัตว์ นี่ไงไอ้เหี้ย
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
มึงเอาดิมึงเอาดิ มึงเอาดิมึงเอาดิมึงยืนทำไมไหนอ่ะ มันจัดมันจัดเซตเต็มให้มึงเลยแบบเซตจุใจอ่ะมึงดูดิ
มึงต้องเห็นภาพตอนหมอกับตำรวจวิ่งมาเว้ยเหี้ย
หนึ่งสามเจ็ดเจ็ดครับลุง
ใส่บินเลยครับ
ได้ครับลุง
อยู่ข้างบนด้วยมีไอตีมีไอตีด้วยหมอมีไอตีด้วย
มีมีในบ้านด้วยมีในบ้านเหรอพี่ทู
ไอตีเห็นตำรวจวิ่งมาบ้าตี
ข้างเลยเลิกข้างเลยเหี้ยแจ็คอะ เหี้ยแจ็คเลิกข้างเลยอะ
ไม่ไม่หมอหมออยู่ในบ้านมาแล้วนี่
พอ จัดอ่ะเดี๋ยวพี่ตีพอประทะจัด
เออเหี้ยพร้อมจัดอะไอสัตว์มึงดูดิเหี้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่ข้างไรไอ้เหี้ยแจ็ค
เอาดิแจ็คมึงเอาดิกับหมอมึงเอาดิแจ็คมึงเอาดิ
ไม่เอาดิมึงเอาดิมึงฆ่าให้หมดดิ เหี้ย
เอามันยังไม่ถอนแล้วมันยังไม่ถอนเอาแล้ว แล้วมันเอาแล้วด้วยแล้วมันเอาแล้วด้วย
ปะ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  ไปไป
ไปไหนลุงไปไหน
เกมกัน
ลุงไปเล่นเกมไหนซื้ออีกแล้วป้าเกมเมื่อวานเล่นไม่คุ้มเลย
มันเบื่อแล้วว่าเกมเมื่อวานน่ะเล่น
แล้วลุงจะ แล้วลุงจะเล่นเกมอะไร
เกม
เอาที่
ฮัน Simulator
โอ้
อันนี้ลุงโดนผมนะให้เล่นไม้เหมือนลุงโดนผมนะลุงโดนผมนะ
อะไร อ่าถ้าถ้ามึงเล่นมึงต้องเล่นเกมกับกูไหมอ่ะเอาไหมล่ะ เอาไหม
ผมชนะผมไม่เล่นนะผมไม่นอนนะ
อ่าได้มา
อันนี้อันนี้อันนี้
มา
รอชุบเกมข้างล่างเลยครับเนี่ย
มาทำไมเนี่ย
เหี้ยโคตรตึงอ่ะคู่นี้โคตรตึงอ่ะเหี้ยบวกกันมาโคตรนานแล้วอ่ะพี่
เดือนเดือดเลยไงเดือนเดือดเลยไงแจ็คเดือนเดือดเลยไง
อ้าเหี้ย
หมอหมอชุบด้วยครับหมอหมอมึงกลับครับหมอชุบด้วยครับตบหนึ่งครับ
ถ้าตีกันผมเอากลับโรงพยาบาลนะครับ
ไม่ตีครับไม่ได้ตีครับดวลเดือดครับดวลเดือดดวลเดือด
ไปมึงด้วยไอ้เหี้ย ตายซะ
เหี้ย
เลิกทันทีไอ้เหี้ย
เหี้ย นรก
ไอ้เหี้ย
นรกสัตว์เซลเดียวไอ้เหี้ย
เหี้ย
เตือนแล้วนะครับเตือนแล้วนะ
ไอ้เหี้ยลำบากก็ไปทั่ว
ไอ้คนเนี้ยครับ
ไอ้ตีไปเร็วไปเล่นเกมกัน
ไอ้เหี้ยนรกข้าง
ไปเล่นเกมกันไปเล่นเกมกัน
พี่เขาจะพาไปเล่นเกมใหม่อีกแล้ว
ไปเร็ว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 
ลุงลุงโดนลุงโดน
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตนไม่